ทำใจสบายๆแล้วก็โฟกัสที่ amethyst ที่เป็น Hollandite เส้นที่ผมถืออยู่นี้นะครับ หายใจเข้าลึกๆยาวๆดึงพลังงานเข้ามาทางลมหายใจ
นามสกุล
มาอยู่ที่จักระที่4ตัวเอง
โอเค
หายใจออกนะครับส่งพลังงานไปที่หินเส้นนี้นะครับ ส่งพลังงานไปที่หินเส้นนี้ หายใจเข้าใหม่ดึงพลังงานเข้าไป
เป็นหยังมันหนาวติ
ดูซิว่ามันไปที่ไหนของร่างกาย ให้ยอมรับความรู้สึกทั้งหมดที่มันเข้าไปนะครับ หยุดใช้สมอง อย่าคิดว่าอันนู้นอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นหยุดใช้สมองเดี๋ยวนี้นะครับ ใช้ความรู้สึกล้วนๆอย่าขมิบก้น อย่าอะไรด้วยให้ คือ ก้นมันจะเป็นยังไงให้รับรู้หมดเลยบางทีก้นมันขมิบเองอะไรเองเพราะว่าจักระที่หนึ่งมันถูกกระตุ้นนะครับ
โอเค ยังค่ะ
ก็ปล่อยไปตามนั้นก้นขมิบหรืออยากจะปวดฉี่อะไรก็ตามแต่ให้รับรู้ความรู้สึกตรงนั้นนะครับ
ยัง
ยังค่ะยัง
รับรู้ตามไปเลยนะครับ ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตัวเอง ปล่อยให้พลังมันไหลโฟลว์อย่าไปตัดอย่าไปขัดขวางต่อต้านหรือว่า
รับเม่นม่วงเล็กค่ะคุณลักษณะ
ไปใส่ความคิด ให้มันนะครับ
รับไม่ได้
ลองโฟกัสเข้าไปสิ ดึงพลังเข้าไปดึงพลังเข้าไป
368
มันไปที่ไหน
ไม่ใช่
มันไปเคลียร์ตรงไหนของร่างกายให้เรา
นี่เหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
ถ้ามันบ่มาออกลักษณะ3
หาวนะครับเวลาเราเจอพลังงาน
368
เข้มๆเราจะหาวนะครับ ลองดูสิ
ตลอดเลย
ถ้าได้รู้สึกอะไรบ้างไหมทักเข้ามาบอกได้นะครับ ผมก็จะหาว3หาว4หาวแล้วนะครับ ประมาณนั้นดึงเข้าไปนะครับเคลียร์ มันจะขึ้นจากกลับบนใช่ไหม แต่มันก็ลงล่างด้วยนะมันลงล่างตั้งแต่ก้นกบขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง ขึ้นไปบน
พลังแล่นไปทางจักระ4กับ2ค่ะ
มันอาจจะเป็นว่าเราติดตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นหินในการปลดล็อกมันจะไปปลดล็อกให้เรา ตรงไหนเราติดเราขัดเราก็จะไปหรือเปล่าผมคิดอย่างนั้นนะเพราะเท่าที่ฟังมาเนี่ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
ตึงตึง ตึงตึงจักระ6นะ
เอาจริงเอาจังนะครับ
ต้องขึ้นกระหม่อม
มันจะมีลูกหนึ่งที่เป็นลุงหรือเปล่าหาก่อนนะครับ โอ้อันนี้หอยเยอะมากนะครับ 3-4 ตัวนะครับ เอาลงโฟกัสที่หอยลูกนี้สิหอยเม่นลูกนี้ อ้อ my god โอ้ยมีลุงนิดๆแวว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  นะครับลูกที่ผมจับหอยเม่นนี่นะครับโฟกัสว้าวมันมีลุงแวบไม่ใช่ เงา
อันนี้เขาเรียกหา
โอเค ขอให้ทุกท่าน จงเคลียร์พลังงานลบทั้งหมดที่ติดขัดอุดตันอยู่ออกไปให้หมด ให้มีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกทางธรรมให้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างผ่านทางหิน Hollandite ที่ผมเอามาวันนี้ทุกเส้นทุกชิ้นทุกอันทุกก้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ตามแต่ ขอให้พี่
สามหาง
Hollandite นี่ไปช่วยเคลียร์พลังงานไปปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราจะเข้ามาชมไลฟ์สดนี้ เพื่อซื้อของหรือไม่ก็ตามอันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะว่าตรงนั้นคือเป็นเกมทางโลกที่พวกเราเล่นกันเล่นขายของกันอยู่ แต่ว่าเกมทางพลังงานคือเกมของจริงคือเราเคลียร์พลังงานให้กันช่วยกันนะครับ
ของเอา